คอนเซ็ปต์คือ แบบ คอนเซ็ปต์คืออะไรอ่ะ สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมา reaction ให้กับเพลง Roller Coaster ของ โฟร์ Mix นะครับ โดย เอ่อขอแนะนำก่อนว่าวง โฟร์ Mix เนี่ยคือเป็นวงอะไร คือวง โฟร์ Mix เนี่ยนะเป็นวงกลุ่มเอ่อบอยแบนด์ T-pop ของเมืองไทยนะครับ ซึ่ง วงนี้ความพิเศษของมันก็คือเป็น T-pop เป็นวงไอดอลวงแรกนะครับที่เอ่อเปิดตัวตั้งแต่ตอนเดบิวต์เลยว่าเขาเป็นวง แอล จี บี ที คิว ก็ตามชื่อวงเลยนะครับ โฟร์ Mix ก็คือจะมีสมาชิกทั้งหมด สี่ คน คนที่หนึ่งก็คือคุณนินจา คุณนินจาเนี่ยเป็น leader ของวงแล้วก็เป็นนักร้องนำนะครับ คนที่สองก็คือโฟกซอง คนนี้เป็นนักร้องนำแล้วก็เป็นเหมือนกับพลังเสียงของวงนะครับ คนที่สามก็คือแมกก้า คนนี้เอ่อได้ทั้งร้องแล้วก็ทั้งแรปเลย ส่วนคนที่สี่ก็คือมักเน่ของวงคุณจอชนั่นเอง คนนี้เป็นนักแรปประจำวง เพลงนี้ก็จะเป็นเพลงที่สองนับจากตั้งแต่เดบิวต์มาก็คือเพลง Roller Coaster หรือแปลเป็นภาษาไทยว่า รถไฟเหาะนั่นเอง คือถ้าจะให้พูดตรงๆอ่ะเราบอกว่ารอบนี้เราไม่ได้คาดหวังมาก เพราะว่าเพลงเราก็ได้ฟังแล้วเนาะ แล้วก็เอ่อท่าเต้นก็ได้เห็นแล้ว ก็คือความตื่นเต้นเนี่ยลดลดลงไปเยอะเลยพูดตรงๆ เพราะว่าตอนนี้มันจะเหลือแค่ เอ็ม วี ที่จะได้ดูกันในวันนี้
This is for mix.
อ้าวเดี๋ยวไม่ใช่ภาษาไทยนี่ เป็นติดโซ่ติดพันธนาการนะ
Just take a deep breath. Nothing in your head.
Nothing
Dancing in our space. We are going.
อืม อุ้ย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 ชุดชุดนี้สวยนะครับ ชุดของ เอ่อแมกกาแล้วก็ นินจานะครับ อุ้ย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  ล่องลอยบนนภา อ่าหลุดโซ่หลุดโซ่ละ ปามปามปามไป ชอบชอบชุดนี้ที่สุดเลยอะชุดที่ ชุดที่มีการแบบว่าพากันไปเที่ยวกัน อะไรกันอะไรกัน มีการเปลี่ยนดนตรีเล็กน้อยด้วยนะครับจากเวอร์ชัน original อืมอืมมีการเปลี่ยนดนตรี อืม ความรู้สึกแรกนะครับแบบว่า ค่อนข้างจะผิดหวัง มากๆนะครับ มากๆเลย คือวงเนี้ยจริงๆสามเพลงที่ปล่อยมานะครับก็จะมีเพลงเอ่อคิดผิดเพลง เอ่อ Why You Come Back เพลง Roller Coaster สามเพลงนี้นะเราชอบทั้งหมดเลยเราชอบทั้งสามเพลงเลย อย่างเพลงแรกคิดผิดเนี่ย คลิปที่ปล่อยออกมาเขาไม่ได้เรียกว่าเป็น เอ็ม วี เนาะคือเหมือนมันมีความเป็นแบบว่า dance performance ผสมกับ เอ็ม วี เบาๆ อันนั้นอะเราว่าด้วยความที่มันไม่ใช่ เอ็ม วี มันก็จะทำให้คนไม่ค่อยคาดหวังว่ามันจะต้องดีเท่ากับคุณภาพ เอ็ม วี อะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าอันนั้นอะโอเคแล้ว ส่วน Why You Come Back เนี่ย เอ็ม วี มันก็ไม่ได้แบบว้าวมาก แต่ว่า เอิ่มถ้าพูดของในเชิงแบบว่าแบบว่าทุนมันไม่ได้เยอะมากอะนะครับ เรารู้สึกว่ามันโอเคแล้วอะมันมันรู้สึกว่ามันมีการคิดมาว่าเฮ้ยฉากนี้ต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ต้องเรียงกันแบบนี้มีฉากอะไรบ้าง เราก็เลยรู้สึกว่าอันนั้นนะโอเคเราเราชอบชอบ เอ็ม วี Why You Come Back แต่ทีนี้เราพอเราเอาอันนั้นมาเปรียบเทียบกับอันเนี้ยซึ่งอันเนี้ยคือเพลงที่สามแล้วนะอ่าหรือหรือจะนับเป็นเพลงที่สองก็ได้ตั้งแต่เดบิวต์เรามองว่าอันเนี้ยมันดูมีความแบบโอเคมันเหมือนจะลงทุนมากขึ้นมันพาไปที่นู่นที่นี่มีการเปลี่ยนฉากมากขึ้นหรือเปล่าหรือจะเท่าเดิมแต่ว่ามีมีความออกไปข้างนอกด้วยอะไรเงี้ยมีความลงทุนขึ้นว่าก็คือไปนั่งรถไฟเหาะจริงๆแต่เรากลับไม่ชอบอันนี้อ่ะคือคือขอแบบขอรีวิวแบบไม่อวยนะเราไม่ค่อยชอบเลยเรารู้สึกว่าการคิดกระบวนการคิดของ เอ็ม วี เนี้ยมันยังดูไม่สร้างสรรค์นะหรือว่ามันอาจจะสร้างสรรค์แล้วแต่แบบมันดูไม่มีความเชื่อมต่อกันในความคิดของเรานะในในความรู้สึกแรกที่เราดูเราจับอะไรไม่ได้เลยเราไม่รู้คอนเซ็ปต์อันเนี้ยคืออะไรนะอันเนี้ยคือสิ่งที่เรากลัวที่สุดตอนที่เราจะมาดู เอ็ม วี เนี้ยเรากลัวที่สุดแล้วมันก็ได้เกิดขึ้นจริงๆก็คือว่าเพลงอื่นเนี่ยหรือหลายๆเพลงที่เรารีวิวมาที่เรา recap มาเนี่ยเอิมเขาจะปล่อยเพลงมาพร้อมกับ เอ็ม วี อืมคือเพลงกับ เอ็ม วี มาพร้อมกันเลยแต่เพลงเนี้ยเพลงก็ออกมาก่อนท่าเต้นก็ออกมาก่อนแล้วพอจะทำ เอ็ม วี ออกมาเนี่ยความเสี่ยงของการที่จะทำ เอ็ม วี ออกมาก็คือว่ามันจะลดความตื่นเต้นของคุณผู้ชมไปเพราะว่าท่าเต้นก็ออกมาแล้วเพลงก็ออกมาแล้วตอนนี้เหลือแต่ เอ็ม วี ความตื่นเต้นลดน้อยลงแล้วสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นมากที่สุดคือไม่ควรทำให้ความตื่นเต้นมันหายไปเลยซึ่งมันได้เกิดขึ้นกับ เอ็ม วี นี้ตรงที่ว่าก่อนที่เขาจะปล่อย เอ็ม วี ออกมานะครับเขาปล่อย teaser ออกมาค่อนข้างจะเยอะมากแล้ว teaser เนี่ยโชว์ให้เห็นแทบจะทุกมุมของ เอ็ม วี แล้วเราพูดเลยว่าเราดู เอ็ม วี เนี่ยเราได้อะไรไม่มากกว่า teaser ไปมากเท่าไหร่ teaser ที่เราได้ดูก็จะเป็นฉากบอกว่าติดพันธนาการใช่ไหมบอกว่าเป็นฉากของทั้งสี่คนนะครับบอกว่าโดนติดโซ่เอ่อติดอยู่ในกรงเหมือนกับว่าพยายามจะดิ้นรนตัวเองออกมาจากกรงนี้จากกรอบนี้นะครับซึ่งใน teaser เราได้เห็นฉากนี้แล้วมันค่อนข้างจะวนไปวนมามากๆสี่คนอยู่ในฉากเดียวกันหมดเลยสี่คนอยู่ในเซตคล้ายกันทั้งหมดเลยอะในฉากเดียวกันทั้งหมดเลยอะวนไปวนมาตอนต้นมันสวยไหมมันไม่ได้มันมันไม่ได้ไม่สวยมันไม่ได้แย่แต่เราเห็นทั้งหมดนี้แล้วในในในเอ่อ teaser นะครับไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นมากขึ้นในขณะเดียวกันคลิปเต้นเอ่อใน hook แรกนะครับที่เต้นอยู่ใน hall บอกว่าใน hall มืดๆฉากนี้ก็เห็นแล้วใน teaser นะครับฉากที่เหมือนเหมือนออกไปอยู่ข้างนอกอ่ะเหมือนเป็นทุ่งเป็นอะไรเงี้ยเอออันนั้นมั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 นก็สวยนะแต่เราไม่ get message เราดูแล้วเรายังไม่ get message เท่าไหร่แล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่มีการเชื่อมต่อจากอันแรกอ่ะเราเราไม่เห็นการเชื่อมต่อไม่รู้ดิเราดูแล้วเราไม่เข้าใจเลยรวมไปถึงฉากที่ไปนั่งรถไฟเหาะไปนั่งรถไฟเหาะแล้วก็ไปเที่ยวอันนี้เราก็ไม่อิน มันอาจจะเข้ากับธีมเพลงอะว่า roller coaster แต่เราก็ไม่อินอยู่ดี เพราะเราไม่รู้มันเกี่ยวข้องอะไรกัน คือเราดูแล้วเราจับทางไม่ได้ หรือแม้กระทั่งฉากที่แมกก้าบอกว่ายืนบนน้ำแล้วก็มีแบบว่าเป็นฉากแบบ ท้องฟ้าอยู่ข้างบนอะเราก็งงว่าเขาสื่ออะไรแบบว่าคืออะไร อ่ะทีนี้เรามาพูดถึงฉากที่น่าตื่นเต้นอีกฉากหนึ่งที่เราเห็นแล้วเราก็มีความว้าวเบาๆ คือฉากที่มีไฟอยู่รอบๆนะครับ อ่ามีไฟมีความเป็นแบบว่าไฟอยู่รอบๆ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นเหมือน stage สูงขึ้นมานิดนึง นักร้องแต่ละคนไปยืนตรงกลาง แล้วก็ ร้องเพลงในท่อนของตัวเอง เอ่อ สี่คนเหมือนกันเลยอะวนไปวนมาอยู่แค่เนี้ยก็คือวนอยู่ตรงเนี้ยตอนแรกว้าวนะแวะมาตอนแรกว้าวไปมาสี่คนอยู่ตรงนั้น เราค่อนข้างจะชอบฉากที่เงยหน้าขึ้นไปข้างบนแบบเงยหน้าขึ้นไปข้างบนเหมือนมีการท้าทายรอบๆเป็นไฟมันดูสวยมาก แต่พอเป็นฉากที่แบบฉายจากจาก perspective แบบตรงกลางอะแล้วก็มีไฟรอบๆแล้วก็มีการบอกว่ายืนอยู่ตรงกลางแล้วก็ร้องเพลงของตัวเองแล้วก็เต้นอะ เรารู้สึกว่ามันงองแงงอะ มันเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงอะคืออันนี้เราไม่ได้ว่าเราไม่ได้ว่าศิลปินนะจริงๆอะศิลปินอะสี่คนเนี้ย inner แบบดี inner ดีเต้นเก่งเขาเป็นนักเต้นกันอยู่แล้วเขาเต้นเก่งแต่พอไปเต้นบนอีแท่นนั้นน่ะมันเหมือนเป็นการไปลด energy เขาอะ แล้วก็เออเรื่องนึงที่น่าพูดก็คือว่า เขากล้าเสี่ยงที่จะทำให้ เอ็ม วี ของเพลงเนี้ย เป็นภาษา ถ้าเราเข้าใจไม่ผิดมันคือภาษาสเปนค่อนข้างจะเสี่ยงพอสมควรเลยตอนแรกนึกว่าเขาจะปล่อยเป็นเป็นภาษาไทยออกมาก่อนนะครับเขาปล่อยออกมาเป็นสเปนเลยซึ่งถามว่าเราชอบไหมส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เราอยากให้มันเป็นภาษาไทยส่วนตัวนะที่เรารับชมเราอยากให้มันเป็นภาษาไทยเพราะมันเป็นวงไทยเรารู้สึกแบบนั้นแต่ในขณะเดียวกันเราก็เข้าใจว่าทำไมเขาถึงปล่อยเป็นภาษาสเปนสาเหตุที่เขา ปล่อยเพลงออกมาเป็นภาษาสเปนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า เขาเห็นว่า เพลงภาษาไทยมันปล่อยออกมาแล้วเขาก็เลยอยากปล่อยเพลงภาษาสเปนพร้อมกับ เอ็ม วี เพื่อให้มันมีอะไรใหม่ขึ้นแต่เรากลับมองว่ามันไม่ได้ช่วยขอโทษเรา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 รู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วย อืมเสียดายอ่ะจริงจริงๆเรา รอ เอ็ม วี นี้ค่อนข้างนานเราเราค่อนข้างตื่นเต้นพอเห็น teaser แรก This is for me แค่นี้เราก็ไม่เข้าใจละ เรารู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เอ็ม วี หรืออะไรก็ตามหรือโชว์หรือเพลงหรือ หนังฉากเปิดเป็นอะไรที่สำคัญมาก เราอยากเห็นฉากเปิดที่มันดีกว่านี้คือทุกคนเวลามันเปิดอ่ะมันมันควรจะเป็นอะไรที่มันทัชใจเราตั้งแต่แรกนึกออกไหมยิ่ง teaser เยอะออกมาขนาดนี้แล้วอ่ะไม่ได้เห็นอะไรใหม่ๆเลยแต่ว่าฉากเปิดไม่ดีเลย คือฉากเปิดฉากเปิดเปิดมาเป็นเหมือน teaser เลยอ่ะมีความแบบขึ้นอันเนี้ยเหมือนไม่ได้ตั้งใจขอโทษนะเหมือนไม่ได้ตั้งใจ เสน่ห์ของ โฟร์ มิกซ์ ที่หายไปจาก เอ็ม วี นี้ถ้าเทียบกับ Why You Come Back หรือคิดผิด เราไม่ได้เห็น facial expression ไม่เห็นการปลดปล่อย ไม่เห็นการแสดงทางอารมณ์ ซึ่งสี่คนนี้ทำได้ดี เราไม่ได้เห็นการแสดงของพวกเขาที่ชัดเจน เรารู้ละ เอ็ม วี เนี้ยมันพลาดมากๆ ตรงที่เขาตัดสินใจเอาภาษาสเปนมาใส่ใน เอ็ม วี หลักของมัน เพราะว่าพอมันเป็นภาษาสเปนอะภาษาสเปนไม่ไม่ใช่ภาษาของพวกเขาใช่ไหมเขาพูดภาษาไทย พอมันไม่ใช่ภาษาของพวกเขาเขาต้องฝึกมาก แล้วพอฝึกต้องร้องเป็นภาษาสเปนอะมันก็เอามาใส่ใน เอ็ม วี ไม่ได้ไงนึกออกไหมพอพอต้องเอามาใส่ใน เอ็ม วี อะมันก็ควรจะเป็นภาษาไทยเพื่อที่จะแบบเออเล่นหน้าเล่นตาได้แบบ แทนที่เราจะได้เห็นฉากที่โฟกซองแบบว่าแสดงผ่านการร้องเพลงของเขาเราก็ไม่ได้เห็น เพราะว่าเขาตัดออกไปเลย เพื่อให้เราโฟกัสกับ เอ็ม วี แล้วก็โฟกซองที่ร้องภาษาสเปนก็ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องร้องไปด้วยแล้วก็ร้องภาษาสเปนไปด้วยใน เอ็ม วี อืมเหมือนเป็นการตัดปัญหาส่วนนี้ไป เหมือนเราไปตัดข้อดีของของ โฟร์ มิกซ์ ออกไปอ่ะ เนี่ย ทุกคนฉากไอท่อนแรกท่อนสอง แล้วพอมาเป็น pre-chorus ไม่ได้เห็นอะไรใหม่ๆเลยฉากเดียว
Nothing in your head. Dancing in space. We are
อืมฉาก slow เมื่อกี้ไม่โอ ฉาก slow เมื่อกี้ไม่ได้ ไม่ได้เลยเนี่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 ยอันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อะไรคือการที่ถือลูกโป่งแล้วอยู่ดีๆมายืนกลางทุ่งมันมันมันคืออะไรอ่ะ คอนเซ็ปต์คืออะไรอ่ะ แบบชุดโฟกซองชุดนี้เราชอบมากๆนะครับ สวยมากเลย อืมเนี่ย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 ทุกคนตอนแรกตอนแรกดูมีความแบบอยู่ในอยู่ในทุ่งธรรมดาดูไม่มีอะไรเลย อยู่ดีๆตัดไปแมกกาบอกว่าอยู่ในอีกฉากหนึ่งอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ อือหือ อือเชื่อมต่ออ่ะ ลูกโป่งดำชุดอุ้ยมันวนไปวนมา เนี่ย pre-chorus ก็กลับมาอีกแล้วอ่ะ เราคาดหวังว่า pre-chorus เราจะได้เห็นการแบบว่าการแสดงของนินจาไหมอ่ะ อยากเห็นแบบ อยากเห็นอะไรแบบอยากเห็น อยากเห็นการแสดงอ่ะ พวกเขาทำได้ดีอ่ะ จริงๆอ่ะ แต่ชุดสวยจริงว่าไม่ได้ ปุ่มปุ่ม อืม เมื่อกี้เมื่อกี้ยังแหกแหก เมื่อกี้คือแหก กรงแหกโซ่ออกมาแล้ว แล้วก็ยังกลับไปเป็นฉากที่โฟกซองไปยืนเท่ๆอยู่ในกรง คอนเซปต์คือ แบบ คอนเซปต์คืออะไรอ่ะหรือหรือว่าแค่หรือว่าแค่มาให้ดูเฉยๆอ่ะเราเราคาดหวังเยอะไปใช่ไหมอ่ะ ชุดนี้สวยจริงๆชุดสวยมากชุดเมื่อกี้สวยมากนะ จริงๆถ้ามี backup dancer จะดีมากนะ ถ้าฉากนี้เป็นเป็นเป็น backup dancer น่าจะมันอยู่ โอเคอืมก็ติมาเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาพูดในข้อดีกันบ้างดีกว่าเรามาพูดเรื่องที่แบบว่าเออดีๆน่าชมกันบ้างเนี่ยครับเรามาพูดถึงชุดกันดีกว่าใช่จริงๆชุดในเพลงนี้ก็ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูชุดแรกนะครับก็จะเป็นชุดที่แบบว่าทุกคนติดพันธนาการนะครับติดโซ่นะครับ ชุดนี้เนี่ยเราค่อนข้างจะชอบชุดถ้าถามว่าชอบที่สุดเราชอบชุดของโฟกซองนะครับสวยมากเป็นชุดหนังสีน้ำตาลนะครับกางเกงสีน้ำตาลเสื้อสีน้ำตาลมีความเอวลอยนิดๆตรงนี้มีฟูๆหน่อยๆนะครับสีดำสวยมากๆเลยอืม ใช่ชอบชุดโฟกซองมากที่สุดที่เหลือเรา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 เฉยๆแต่ว่าเออชุดของแมกก้าเนี่ยค่อนข้างจะเด่นนะครับเป็นสีแดง คือจริงๆอ่ะชุดที่สามอ่ะที่เป็นชุดแบบว่าขึ้น T-Pop Stage อันนั้นเคยเห็นแล้วเนาะ ชุดนั้นเราค่อนข้างชอบชุดแมกก้านะครับที่โชว์เอวคือค่อนข้างจะเดิมทีมีรสนิยมชอบชุดที่มันมีความโชว์สวดโชว์เอวอยู่แล้วนะครับชอบชุดแมกก้าครับสีฟ้าๆชุดอีกเซตหนึ่งที่ค่อนข้างจะชอบมากๆเลยก็คือชุดที่ไปเที่ยวกัน ชุดนี้เราชอบชุด แมกก้ากับนินจามากที่สุดนะครับนินจาที่เป็นชุดฟูน่ารักมากกระโปรงฟูน่ารักมากครับแต่ชอบมากที่สุดเนี่ยชอบชุดแมกก้านะครับชอบลายของชุดนะครับ กางเกงคือเก๋มาก ชุดสวยมากครับชุดชุดแมกก้ากับนินจาชุดนี้สวยมากๆเลย ชอบมากถ้าจะให้พูดถึงท่าเต้นเนี่ยมีอย่างหนึ่งที่เราชอบเกี่ยวกับคอนเซ็ปต์ท่าเต้นก็คือว่าเพลงเนี้ยมันคือเพลงแบบ roller coaster ใช่ไหมบอกว่ารถไฟเหาะอ่ะคือท่าเต้นอ่ะ ถ้าเราสังเกตอ่ะเออท่าเต้นตอนเริ่มเนี่ยมันจะเป็นท่าที่บอกว่าสี่คนคือสามคนยืนเรียงกันมีนินจานั่งอยู่ตรงกลาง เริ่มแบบนี้จากนั้นเขาก็เต้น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 ไป แล้วพอตอนจบเนี่ยเขาก็กลับมาอยู่ท่าเดิม อืม ซึ่งอันเนี้ยเราชอบ เพราะว่ามันเหมือนกับ roller coaster มันเหมือนกับรถไฟเหาะที่แบบว่าตอนเริ่มอะเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราอยู่ข้างล่าง แล้วเราขึ้นไปวู้ชุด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 แบบว่าสนุกสนาน จากนั้นเราก็กลับมาอยู่จุดเดิม อืม เรารู้สึกเราชอบคอนเซปต์อันนี้ แต่ว่า เอ็ม วี ก็คือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อืม ถ้าพูดถึงความรู้สึกโดยรวมก็พูดมาทั้งคลิปแล้วเนาะแบบว่าเราค่อนข้างจะผิดหวังอะจริงๆเรารักวงนี้มากนะ เรารักเรารักวง โฟร์มิกซ์ มากๆเลยเราพูดเลย เราเลยคาดหวังกับมันมากๆ แบบว่าช่วงนี้เขายิ่งกำลังมีชื่อเสียงในแถบเอ่อละตินเนาะแล้วก็แถบที่ใช้ภาษาสเปนอะไรเงี้ยค่อนข้างจะมีชื่อเสียงมากๆ ยังไงเราเป็นกำลังใจให้ โฟร์มิกซ์ ต่อไปนะครับ คือ โฟร์มิกซ์ เนี่ยเป็นวงที่แบบว่าเต้นดีมาก เสียงก็คือได้แล้วก็ การแสดง หน้าตาค่อนข้าง attitude ค่อนข้างดีนะครับ เราขอให้วงนี้แบบว่าดังๆ ปังๆ ต่อไปนะครับ แต่อย่างที่บอกคือ เอ็ม วี นี่ผิดหวังจริงๆ เราไม่รู้ว่าใครเป็นคน เราเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนคิดไอเดียของ เอ็ม วี เนี้ย แต่เรารู้สึกมันไม่ได้อะมันยังไม่โอเค เออเราจะไม่ขอให้คะแนนเพลงกับท่าเต้นวันนี้แล้วกัน เพราะว่าท่าเต้นกับเพลงเนี่ยเราเคยเห็นแล้วแล้วเราชอบ เพลงเราเพลงอาจจะไม่ใช่เพลงที่เราชอบที่สุดในสามเพลง แต่ว่าท่าเต้นคือเลิศท่าเต้นเลิศเลย เอ็ม วี วันนี้เราให้คะแนน สาม สาม จุดห้า เต็มสิบคะแนนแล้วกันครับ ยังไงก็เดี๋ยว รอติดตามผลงานใหม่ๆของวง โฟร์มิกซ์ ต่อไปนะครับ อืม แล้วก็ครั้งหน้าเราจะมา react ใหม่แน่นอนวงนี้เราติดตามผลงานเขาแน่นอนครับสำหรับใครที่อยากให้เราทำ reaction ให้กับเพลงอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างนี้นะครับ วันนี้เราก็ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า